สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง sphere กันนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันดีกว่านะครับ สำหรับ ข้อมูลต่างๆที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ แล้วก็ point หลักของคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่อง sphere ลูกไหนชนิดไหนนะครับ ที่น่าทำน่าเก็บไว้หลายๆลูก แล้วก็ การใช้งานเนี่ยใช้งานแบบไหนนะครับ เงื่อนไขของลูกที่ผมจะบอกให้ฟังเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ การทำ sphere ซ้ำแบบที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่มีทรัพยากรเยอะๆ หรือ ผู้เล่นใหม่ก็สามารถทำได้นะ สามารถทำได้นะครับ นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ทำได้แบบเหมือนผมเป๊ะๆนะครับ เพราะว่าตัวผู้เล่นใหม่เนี่ยจะมีข้อจำกัดเรื่องทรัพยากรนะครับ ในการเจาะอาวุธ อี เอ็กซ์ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือว่าหินเจาะม่วงนะครับ ตรงส่วนตรงนี้เนี่ยผู้เล่นใหม่จะค่อนข้างลำบากกว่านะครับ ถ้าไม่ใช่สายเติมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายเติมนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า sphere ลูก A B C และ D เนี่ยมีแบบไหนบ้าง ยกเว้นลูก B นะครับ ลูก B เนี่ย จากที่ผมไปดูข้อมูลทุกลูกแล้วเนี่ยก็ขอบอกว่า no comment ลูก B ดีกว่านะครับ ผมจะทำแค่เฉพาะลูก A ลูก C และลูก D นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มจากแบบ A กันก่อนนะครับ ซึ่งแบบ A เนี่ย ที่ผม list ไว้ทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ลูกนะครับ ลูกแรกนะครับก็จะเป็น Sunday นะครับตัวนี้นะครับ สำหรับ Sunday เนี่ยเมื่อเราโจมตีแพ้ทางนะครับ จะเพิ่ม Brave Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม Max Brave นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราโจมตีแพ้ทางตลอดเกมอยู่แล้วเนี่ย ผลของ sphere ลูกนี้ก็จะอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นลูกที่หนึ่งนะครับ ต่อมาก็ลูกที่สองนะครับ ลูกนี้นี่คือยอดฮิตแน่ๆนะครับ ลุงหยางครับ สำหรับลุงหยางเนี่ยเงื่อนไขของ sphere ง่ายมาก แค่โจมตี Critical Brave Damage นะครับ เราก็จะได้ค่า Max Brave และค่า Attack สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองอย่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูตรงข้างล่างสุดอันนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อความนี้นะครับ แปลว่า sphere ลูกนั้นใส่ได้แค่ลูกเดียวนะครับ ถ้าเราใส่สองลูกมันก็จะแสดงผลแค่ลูกเดียวนะครับผม ต่อมาเราก็มาดูลูกที่สามกันนะครับ อ่าลูกที่สามนะครับก็บักบัตนะครับ สำหรับน้องบัตเนี่ยก็ เงื่อนไขนะครับเมื่อเรา break monster นะครับ เราจะเพิ่มค่า Max Brave ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับซึ่งเงื่อนไขนี้เนี่ยเหมาะกับตัวละครที่สามารถบังคับ break monster ได้นะครับ เพราะว่าตัว turn ที่อยู่เนี่ยมันแค่สาม turn นะครับเพราะฉะนั้นตัวไหนที่เบรก สามารถบังคับเบรกได้ จะโอเคที่สุดนะครับ ต่อมาลูกที่สี่ก็ใกล้ๆกันเลยนะครับสำหรับลูกที่สี่กิลกาเมสนะครับ เงื่อนไขของ sphere กิลกาเมสนะครับเมื่อเรา break monster ได้นะครับก็จะเพิ่มค่า Max Brave และค่า Attack สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่กับตัวละครที่สามารถบังคับเบรกได้เนี่ยจะดีที่สุดนะครับ ต่อมาก็เป็นลูกที่ห้านะครับ อ่านี่นะครับลูกที่ห้าก็คือป่าเซฟิรอสนั่นเองนะครับ สำหรับเงื่อนไขของป่าเซฟิรอสเนี่ยเมื่อเราเริ่ม wave สุดท้ายนะครับแล้วเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผลของ sphere ก็จะทำงานนะครับก็คือเพิ่มค่า Max Brave และค่า Attack นะครับอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะฮะอันนี้ก็เป็นลูกยอดฮิตอีกลูกหนึ่งที่ผมชอบทำซ้ำแล้วก็ใช้บ่อยที่สุดนะครับ ต่อมาเรามาดูลูกที่หกนะครับ อ่าสำหรับลูกที่หกก็จะเป็น พรีเช่นะครับ สำหรับ พรีเช่เนี่ยก็เงื่อนไขนะครับเมื่อโจมตีแพ้ทางนะครับก็จะเพิ่มค่า Max Brave และค่า Attack นะครับอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเราโจมตีติดการแพ้ทางเนี่ยตลอดเกมอยู่แล้ว เรื่องจำนวน turn ตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผลตรงนี้เนี่ยอยู่ตลอดเกมแน่นอนนะครับก็เหมาะกับตัวละครที่มีการแปะ debuff แล้ว buff สิ่งนั้นให้ตัวเองนะครับมันก็จะเกิดการแพ้ทางตลอดทั้งเกมนะครับ ต่อมาเรามาดูลูกที่เจ็ดกันนะครับ ลูกที่เจ็ด อ่านี่นะครับลูกที่เจ็ดเนี่ยผมคิดว่าเป็นพร้อมโตะนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขของพร้อมโตะเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ โจมตี Critical Brave Damage นะครับเราก็จะได้ค่า Max Brave และค่า Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ หก turn นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะใส่ให้กับตัวไหนเนี่ย เมื่อเราโจมตีติด Critical Brave Damage เนี่ยผลของ sphere นี้ก็จะติดตลอดนะครับ ยกเว้นด่านไหนที่ บอสห้ามเบรกนะครับ แต่ว่ามันก็มีวิธีแก้ตรงที่ว่าเราสามารถเอาตัวที่ buff Critical Rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมามาช่วยได้นะครับตรงนี้ก็จะทำให้ผลของ sphere เนี่ยติดเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเรามาดูลูกที่ แปด กันนะครับสำหรับลูกที่ แปด เนี่ยจะเป็นอาดีนนะครับ สำหรับอาดีนเนี่ยเงื่อนไขของ sphere นะครับเมื่อเราเบรกได้นะครับ ก็จะเพิ่มค่า Max Brave และ Attack สองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อการเบรกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับลูกนี้เนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่าเมื่อเรา break monster หนึ่งครั้งนะครับ ผลของ sphere เนี่ยจะอยู่ถาวรนะครับนั่นก็คือครั้งแรกเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พอเราเบรกได้ครั้งที่ สอง สาม สี่ ห้า ปุ๊บ สถาความสามารถของ sphere เนี่ยจะติดตลอดเกมนะครับแล้วก็อยู่ตลอดเลยนั่นก็คือเพิ่มค่า Max Brave กับค่า Attack นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเราเบรกครบห้าครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย sphere ลูกนี้ก็จะเหมาะกับตัวละครที่สามารถบังคับเบรกได้เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเรามาดูลูกที่เก้ากันนะครับลูกที่เก้าก็จะเป็นอ่าเทรนะฮะ เทร อ่านี่นะครับ สำหรับเงื่อนไข sphere ของเทนะครับก็เมื่อเรา break monster ได้นะครับก็จะเพิ่มค่า Max Brave และ Attack นะครับอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งการเบรกหนึ่งครั้งจะอยู่ได้หก turn นะครับถ้าเราใส่กับตัวละครที่สามารถบังคับเบรกได้ผลของ sphere ก็จะอยู่ทั้งเกมนะครับ ต่อมาเรามาดูลูกที่สิบกันนะครับก็คือยูรินะครับสำหรับยูริเนี่ยเงื่อนไขง่ายมากนะครับเมื่อฝั่งเราอ่าไม่ใช่ครับต้องขออภัยฮะเมื่อตัวละครที่ใส่ sphere ลูกนี้นะครับเลือดเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลของ sphere ก็แสดงทันทีนะครับนั่นก็คือเพิ่มค่า Max Brave กับค่า Attack อย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเราก็มาดูลูกสุดท้ายของตัว A นะครับลูกที่สิบเอ็ดนะครับก็คือ J กรานะครับสำหรับเงื่อนไขเนี่ยก็คือโจมตี Critical Brave Damage นะครับเราก็จะได้ความสามารถเพิ่มค่า Brave Damage นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มค่า Max Brave นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง ตัว Critical Brave Damage เนี่ยถ้าเกิดเราไม่เจอด่านที่ เบรกไม่ได้นะครับเราก็จะสามารถโจมตี Critical Brave Damage ได้ตลอดเกมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผลของ sphere ลูกนี้ก็จะอยู่ทั้งเกมเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของลูก A นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูลูก C กันต่อเลยนะครับซึ่งลูก C เนี่ยผมมีในใจอยู่ทั้งหมดสี่ลูกนะครับ ลูกแรกนะครับก็จะเป็นเซซิลพาราดินนะครับซึ่งเงื่อนไขเนี่ยก็จะ เมื่อ break monster นะครับหรือโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกนะครับแล้วก็เลือดเนี่ยจะต้องเต็ม max ด้วยนะครับ จะทำให้ ฝั่งเรานะครับเด้ง Brave ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับปาร์ตี้ทุกคนตรงนี้นะครับ ในหนึ่ง turn นี่นะฮะ ลูกนี้ก็ถือว่าเป็นลูกที่ดีอีกหนึ่งลูกนะครับ ต่อมาเรามาดูลูกที่สองนะครับสำหรับลูกที่สองเนี่ยก็จะเป็น ซีโอดอ นะครับสำหรับเงื่อนไขของ ซีโอดอ ก็เหมือนกันนะครับนั่นก็คือเมื่อ break monster นะครับหรือโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกนะครับก็จะทำการเติมเลือดให้ปาร์ตี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้นะครับของ Max เอช พี ของคนคนนั้นนะครับในหนึ่ง turn ซึ่งตัวละครตัวไหนเนี่ยที่มีการครบเครื่องแต่ว่าขาดการเติมเลือดให้ปาร์ตี้อย่างเดียวเนี่ยสามารถใส่ลูกของ ซีโอดอ ได้เพื่อทำให้ตัวละครตัวนั้นเนี่ยเรียกว่าครบเครื่องที่สุดเลยนะครับ อย่างเช่นตัวเคียรันนะครับที่ทำได้หลายๆอย่างแต่ว่าขาดการเติมเลือดก็ใช้ลูกของซีโอดอไปเสริมได้นะครับ ลูกต่อมานะครับก็จะเป็นรูทนะครับสำหรับรูทเนี่ยเงื่อนไขนะครับเมื่อเติมเลือดให้ตัวเองนะครับไม่ว่าจะกด skill หรือเด้งเลือดจาก buff นะครับก็จะได้ผลของอ่า sphere นี้ทันทีนะครับก็คือทำให้ปาร์ตี้เนี่ยเพิ่มค่า Max Brave สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับต่อมาก็จะเป็นลูกสุดท้ายนะครับลูกสุดท้ายอ่านี่นะครับบักนายนะครับซึ่งบักนายเนี่ยเงื่อนไขนะครับเมื่อ break monster หรือโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกนะครับก็จะทำการเติมเลือดให้กับคนใช้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของอ่านี่นะฮะสำหรับลูก C เนี่ยก็มีสี่ลูกนี้นะครับต่อมาเราก็มาดูลูก D กันนะครับสำหรับลูก D เนี่ยก็ผมมี list ในใจอยู่ห้าลูกนะครับเดี๋ยวเรามาดูลูกแรกก่อนนะครับสำหรับลูกแรกเนี่ยก็จะเป็นซิสเน่นะครับเงื่อนไขของอ่า sphere ของน้องซิสเน่นะครับโจมตี Critical Brave Damage เท่านั้นนะครับเราก็จะทำให้ปาร์ตี้นะครับได้ค่า Max Brave กับค่า Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสาม turn ต่อมาลูกที่สองนะครับก็ใกล้ๆกันเลยนะครับก็คือเฟรย่านะครับสำหรับเฟรย่าเนี่ยจะเหมาะกับตัวละครที่ใช้เลือดเอาเลือดมาคำนวณในการโจมตีนะครับเช่นน้องเรนน่าน้องโพรอมนะครับพวกนี้จะเหมาะกับลูกของเฟรย่านะครับต่อมาลูกที่สามนะครับก็คือวักกะนะครับสำหรับวักกะเนี่ยเงื่อนไขก็ง่ายๆนะครับเมื่อมี buff ห้าช่องบนหัวหรือว่ามากกว่าห้าช่องนะครับก็จะทำให้ปาร์ตี้เนี่ยมีความสามารถเพิ่มค่า Max Brave กับค่า Attack อย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นลูกที่สี่นะครับ ลูกที่สี่ก็จะเป็นน้องโฮปนะครับ สำหรับน้องโฮปเนี่ยหลังจากที่เรา buff ไปแล้วนะฮะ จะทำให้ปาร์ตี้ฝั่งเรานะครับ เพิ่มค่า Max Brave กับค่า Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับ ต่อมาก็จะเป็นลูกสุดท้ายนะครับ สำหรับลูกสุดท้ายเนี่ยจะเป็นน้องควีนนะครับ ซึ่งเงื่อนไขก็ง่ายๆนะครับ เมื่อเบรกมอนนะครับ หรือโจมตีมอนที่อยู่ในสถานะเบรกนะครับ ก็จะทำให้ปาร์ตี้นะครับ เพิ่มค่า Max Brave กับค่า Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับลูกดีก็จะมีทั้งหมด ห้า ลูกนะครับ ต่อมาเราก็มาดูลูก E กันนะครับ ก็เป็นลูกสุดท้ายนะครับ สำหรับลูก E เนี่ยลูกแรกเลยนะครับ ก็คือฟาริสนะครับ อ่าสำหรับเงื่อนไขของฟาริสเนี่ย อ่าเมื่อเลือดเราเต็มนะครับ แล้วก็โจมตี Critical Brave Damage นะครับ จะทำให้ผลของ sphere เนี่ยทำงานอยู่ หก turn นะครับ ดูแถวที่สองนี่นะครับ แล้วก็การทำงานของ sphere นี้นะครับ เมื่อ monster เข้า turn นะครับ จะโดนลด Brave นะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ก่อนเข้า turn นะครับ นี่นะฮะ ค่า Brave ก็ลดจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Int Brave ของมอนตัวนั้นนะครับ นี่นะฮะ เรียกได้ว่าบางด่านนะครับ เช่นหอคอยลูฟิเนียห้ามใช้ตัวซ้ำนะครับ ที่จะต้องให้บอสเนี่ยโดนทำ Brave Damage ก่อนเข้า turn เนี่ย เราก็สามารถใช้ sphere ของฟาริสเนี่ยมาช่วยในในการทำเงื่อนไขลูกแก้วตรงนี้ได้นะครับ ผมก็เลยถือว่า sphere ของฟาริสเนี่ยเป็นลูกที่น่าน่าใช้น่าทำอยู่อีกหนึ่งลูกนะครับ ต่อมาก็เป็นลูกที่สองนะครับ สำหรับลูกที่สองเนี่ยก็จะเป็นลูกของยัฟฟี่นะครับ ซึ่งลูกของยัฟฟี่เนี่ยเป็นลูกที่ผมทำเยอะมาก ผมทำรวมๆน่าจะสิบลูกได้แล้วนะครับ สำหรับเงื่อนไขของอ่าลูกยัฟฟี่นะครับ เมื่อเราแปะ debuff ใส่เป้าหมายนะครับ เราก็จะเพิ่มค่า Max Brave และค่า Attack นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับ ซึ่งข้อดีของลูกยัฟฟี่เนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่ามันสามารถใส่ซ้อนทับกันได้นะครับ นี่นะฮะไม่มีบอกเลยนะครับ แล้วก็ผมใส่ให้กับซีมัวนะครับ แล้วไปเล่นมันก็ขึ้นผลสองลูกเลยนะครับ ต่อมาก็ลูกสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือลูกของวานิลลานะครับ อ่า นี่นะครับ ลูกของน้องวานินนะครับ จะทำการ ลบ buff หนึ่งช่องนะครับ เมื่อเรา break monster ได้นะครับ นี่นะฮะ ลูกนี้ก็เลยถือว่าเป็นลูกที่ดีที่สุดอีกหนึ่งลูกในสาย E นะครับ เพราะว่าเป็น sphere ลูกเดียวที่สามารถลบ buff เป้าหมายได้นะครับ เมื่อเราเบรกนะครับ เพราะฉะนั้น sphere ลูกนี้นะครับ จะเหมาะกับตัวละครที่สามารถบังคับเบรกได้นะครับ เราจะสามารถลบ buff บอสได้รัวๆเลยนะครับ ประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ sphere ทั้งลูก A C D และ E ที่ผมยกมาให้ดูนะครับ ก็มีความน่าทำมากน้อยขนาดไหน อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจกันแล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีอันไหนผิดไม่มีอันไหนถูกนะครับ มันอยู่ที่ความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะฮะด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปเรื่อง sphere ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ